คือบ่ดังวะ ยังไม่ตายอีกบ่ เอา มันบ่ดัง เปิดไหม บ่ดัง ถือถือตัวตายว่าไม่ เปลี่ยนหัวไม่ ลองเบิ่งให้เพิ่นเอาตัวใดเพิ่นเอามาให้ ปิดเบิ่งก่อนดู ว่าเป็นตัวใด เป็นน้ำสาย บ่ต้องเอาดอก เอาจังซี่ล่ะ <laughs> ทิ่มเลยปิดเลย เดี๋ยวโลด เงียงหูฟังเอา <laughs> เด้อ ไปปล่อยโลด กดเบิ่งอีกทีล่ะ บ่บ่เอาดอกคร้านเทศคือกันล่ะมันเทศซุมื้อหลายก็เลย <laughs> พวกนาคก็พากันซ้อมกันเอาเด้อ หลวงพี่ปวก เออเรียกว่าซ้อมความพร้อมเพรียงของนาคนะ ยังพอหาบ่หรือหกบุ <laughs> ยังเท่าใดห้าบ่หรือหก หกหรือห้า ห้าติ เออ ผู้ที่หกเพิ่นอยู่นี่ดอกเพิ่นอยู่นี่นี่ดอก พากันซ้อมเอาบัดนี้ งานก็แล้วแล้ว แต่ว่างานทางโลกแล้วบ่เป็นดอกเด้อ คำว่าพ่อของคนบ่แล้วบ่เป็น เที่ยวเวียนว่ายแต่เกิดกับการทำมาหากินอยู่คือเก่า งานทางโลกจบบ่เป็น ความอยากรวยจบบ่เป็น คำว่าพ่อก็ พ่อบ่เป็นอีก ตัณหามันหาหม่องสุดบ่ได้ดอกหาต้นก็บ่ได้หาปลายก็บ่มี เออแต่ว่าเริ่มอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแต่ยามใดจื้อบ่ได้เนาะ มีทางเดียวเท่านั้นที่จบได้หยุดตัณหา หมดอยากเท่านั้นคือการมาปฏิบัติธรรมเท่านั้น นอกนั้นบ่มีทาง อยากรวย อยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีทุกอย่างนั่นแหละ เออ ก็ดิ้นรนแสวงหาเอาความคิดหาก่อนที่แรก ความคิดหาไปเกิดอารมณ์ความพอใจ มั่งบ่พอใจมั่งเวียนอยู่จั่งซั้นล่ะ จักสิสุดหม้องใด พูดถึงใจพูดถึงความ ความคิดปรุงแต่งแสวงหาของคนจบบ่เป็นเด้ นะนั่นแหละ แต่จบบ่เป็นก็เที่ยวเกิดอยู่นั่นแหละวะ ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็สร้างแต่ว่ามันก็เป็นของมันจังซั่น ส่วนเรื่องทางธรรม มันจบเป็น มันมีวิธี ที่เพิ่นสอนพวกเฮาอยู่แล้วล่ะพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่เฮ็ดตามเพิ่นมันก็จบแต่บ่เฮ็ดตามเพิ่นมันก็เกิด นั่นแหละ ตราบใดที่เฮายังเกิดตราบใดที่เฮายังมีร่างกายตราบนั้นเฮาก็ต้องหากิน บ่ว่าสิกายสัตว์บ่ว่าสิกายคนก็สร้างหากินอยู่หั่นแหละ เออปนไปด้วยตัณหาคือความอยากที่มันฝังอยู่ในใจเฮาเอง จบบ่เป็นเด้อ มีทางเดียวที่จบได้ที่บ่กลับมาเกิดอีก พระนิพพานเท่านั้น นั่นแหละเพิ่นก็สอนเพิ่นก็แนะอยู่ซุมื้อหั่นละ อิหยังก็ดีแต่ มันค่ายากมันก็เลยยากเนาะ ยากนี่ยากไปตลอดเลยล่ะยากไปตลอดอนันตกาล เกิดมาก็ต้องไปโรงเรียนไปเรียนโอ้สารพัดอย่าง อ่า จังว่าล่ะพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนมาตลอดตลอดล่ะคนบ่เฮ็ดเอาซื่อๆสิให้ผู้อื่นเฮ็ดให้มันเป็นไปบ่ได้ สิให้ผู้อื่นกินข้าวแล้วอิ่มแทนเจ้าของก็เป็นไปบ่ได้ เราต้องกินเองอิ่มเองเราจังรู้จัก นั่นแหละจังว่า มันบ่จบดอก เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดนะ เกิดแล้วเกิดอีก เกิดมาตายมาหากินซ้ำตายคือเก่า เออถ้าบ่อยากตายก็อย่าเกิด อยู่ในลมหายใจเจ้าของแต่ความบ่ตายก็ดี นั่นแหละยามใดพวกเฮาสิฝึกสิหัด ขนาดมาฝึกหัดแล้วมันความอยากอีกแบบหนึ่งมันก็ยังเกิดขึ้นได้บ่ธรรมดาเด้ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าก็ฝึกหัดได้ทุกคนนั่นแหละ ค่อยๆเฮ็ดไป เอาพอละส่ำนั้นละ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปกปปติ